สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ครับ คลิปนี้มาคุยกันเรื่อง พริกขาดแคลเซียมโบรอน อาการมันเป็นยังไง มีพี่น้องสอบถามมาหลายท่านนะครับ แล้วก็ส่งภาพมาให้ดูว่า พริกมันเป็นแบบนี้ มันใช่กุ้งแห้งหรือเปล่าบ่าวต้นนะครับ มันไม่ใช่ครับ อาการกุ้งแห้งมันจะเป็นอีกแบบ แต่อาการนี้ตามภาพนี้นะครับ นี่คืออาการขาดแคลเซียมโบรอน แคลเซียมโบรอนเนี่ยถามว่ามันสำคัญชะไหน แล้วอาการของการขาดแคลเซียมโบรอนเนี่ยสังเกตยังไง ดูยังไง ดูง่ายๆครับ ขาดแคลเซียมโบรอนเนี่ยอาการมันจะคล้ายๆน้ำร้อนลวกนะครับ มันก็จะเริ่มจากเล็กๆเหมือนกัน แล้วก็ลามไปทั้งลูก อาการคล้ายกับน้ำร้อนลวกนะครับ ง่ายๆเลย นั่นแหละครับ คืออาการของการขาดแคลเซียมโบรอน แคลเซียมโบรอนเนี่ยมันก็จะไปเสริมสร้างผนังเซลล์ของผิวนะครับทำให้ผิวของพืชเนี่ยหรือว่าเปลือกของพืชทุกชนิดที่มีผลนะครับ รวมไปถึงจำพวกผลไม้ยืนต้นด้วย มันแข็งแรง ต้านทานต่อโรค ต้านทานต่อสภาวะอากาศ โดยเฉพาะอากาศร้อน แดดร้อนนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผนังเซลล์ของพืชเนี่ยของผลนะครับ มันอ่อนแอ มันไม่มีภูมิต้านทาน มันก็จะไม่ทนต่อโรค และไม่ทนต่อสภาวะอากาศ ถ้าเจออากาศร้อน ผลของพืชเนี่ยมันก็จะคล้ายๆน้ำร้อนลวกนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ นี่คืออาการของการขาดแคลเซียมโบรอน สังเกตง่ายๆครับพี่น้อง คล้ายๆน้ำร้อนลวกนะครับ มันไม่ใช่กุ้งแห้ง ส่วนวิธีการแก้ล่ะ จะแก้ยังไง วิธีการแก้ก็ต้องฉีดพ่นเสริมด้วยแคลเซียมโบรอนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็สะดวกสบายครับ แคลเซียมโบรอนเขาก็มีจำหน่ายทั้งแบบเกล็ดแบบผงแบบน้ำแบบแยกแคลเซียมต่างหากก็มีโบรอนต่างหากก็มี แบบเขารวมมาในขวดเดียวก็มีนะครับ ใช้กันง่ายๆ ทั้งสองอย่างทั้งแคลเซียมทั้งโบรอนเขาบวกกันมาเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปหามาฉีดให้กับพืชของเรา ที่มันมีอาการ ขาดแคลเซียมนะครับ ที่มันมีอาการคล้ายกับน้ำร้อนลวกครับพี่น้อง ถ้ามันเป็นหนักๆเป็นเยอะๆทั้งลูก โอกาสที่มันจะเปื่อยเน่าไปได้เหมือนกันนะครับ สำหรับอาการของ การขาดแคลเซียมโบรอน ซึ่งมันจะคล้ายๆกันนะครับ ถ้าเราดูแบบเผินๆเนี่ย คล้ายๆกับกุ้งแห้ง แต่ว่ากุ้งแห้งเนี่ยมันจะ ทยอยค่อยๆแห้งแห้งไปเรื่อยๆนะครับ แต่อาการนี้เนี่ยมันจะไม่แห้งนะครับ พอมันเป็นหมากหนักๆเข้าเป็นไปทั้งลูกเนี่ย มันก็จะเปื่อยจะเน่าไปเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็จะแตกต่างกันกับ หนอนเจาะหนอนแมลงวันทองนะครับ หนอนแมลงวันทองเนี่ย ไอ้ตัวนั้นมันก็จะค่อยๆเน่าค่อยๆยุบ ตัวลงไปนะครับ ก็จะมีรอยช้ำรอยดำ ค่อยยุบค่อยๆเน่านะครับ แล้วก็สังเกตง่ายๆมันก็จะมีรู ไอ้จำพวกหนอนนี่แหละครับมันเจาะเข้าเจาะออกนี่แหละ นั่นคือหนอนแมลงวันทองนะครับ พี่น้องก็สับสนกันเยอะนะครับระหว่างกุ้งแห้ง กับ ขาดแคลเซียมเนี่ยนะครับ ถามกันมาเยอะเลยนะครับ ก็ส่งภาพนี้มาให้ผมดูว่า มันเป็นอะไรกันแน่ ผมก็ดูนะครับก็เลยบอก อนำคลิปนี้ มาบอกพี่น้องต่อนะครับว่า นี่คืออาการของพริกขาดแคลเซียมโบรอนนะครับ การแก้ก็อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็ต้องฉีดพ่น เสริมด้วยแคลเซียมโบรอนนะครับ แคลเซียมโบรอนเนี่ย มันสามารถฉีดได้ทุกช่วงของพืชนะครับ มันจะช่วยทำให้พืชเนี่ย แข็งแรง ต้านทานโรคนะครับ ช่วยไปเร่งกระบวนการการติดดอก ทำให้ขั้วดอกเหนียว ขั้วผลเหนียว ต่อเมื่อมันติดดอก ติดผล พอติดผลเสร็จเนี่ย มันก็จะไปเสริมสร้างผนังเซลล์ของผลเนี่ยให้ผลนี่สมบูรณ์นะครับแข็งแรง ต้านทานต่อโรค ทนต่อสภาวะอากาศและแสงแดด นะครับ แล้วถ้าจะไปซื้อมาใช้เนี่ยบ่าวต้น ไอ้เจ้าแคลเซียมโบรอนเนี่ย จะใช้แบบไหนดี แบบผงแบบเกล็ดหรือว่าแบบน้ำ ไอ้ตรงนี้ก็แล้วแต่พี่น้องสะดวกนะครับ ถ้าอยากสะดวกสบายหน่อยก็แบบน้ำ แบบที่เขารวมใส่ไว้ในขวดเดียวเรียบร้อยนะครับ มันจะไม่มีเฉพาะแคลเซียมโบรอนนะครับ มันก็จะมีธาตุรองธาตุเสริม รวมกันอยู่ในขวดเดียวนั่นแหละครับ นะ มันมีทั้ง ปุ๋ยพูดง่ายๆมันเป็นทั้งปุ๋ยน้ำมันเป็นทั้งฮอร์โมนนั่นแหละครับ ไอ้จำพวกแคลเซียมโบรอนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ป้องกันไว้ก็ดีนะครับ นำมาฉีดให้กับพริก ถั่วฝักยาวมะเขือ ผลไม้ยืนต้นต่างๆเนี่ย ฉีดได้หมดนะครับ อ่าแล้วจะซื้อยี่ห้อไหนบ่าวต้น ยี่ห้อไหน <laughs> อะไรก็ได้นะครับ ยี่ห้อไหนยี่ห้ออะไรก็ได้ ก็แล้วแต่พี่น้องสะดวกนะครับ เราก็ดูดูกันเอานะครับ ว่าเราจะใช้ตัวไหน แต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับ สรรพคุณมันก็ จะคล้ายๆกันหมดนั่นแหละครับ ขอให้มันมีแคลเซียมกับโบรอน แต่ว่าบางบริษัท บางยี่ห้อเนี่ย เขาก็จะปรุงจำพวกอาหารเสริมเนี่ยนะครับธาตุเสริมธาตุรองต่างๆเนี่ย ลงมาเยอะ อันไหนที่มันดีกับพืชเนี่ย เขาก็จะใส่มาหมด นะครับ ลงมาในขวดเดียว พี่น้องก็ ไปเลือกซื้อกันเอานะครับ ผมก็แนะนำได้ประมาณนี้ ว่าพริกมันเป็นอาการแบบนี้เนี่ย มันคือพริกขาดแคลเซียมโบรอน ซึ่งในหลายท่านบอกว่าเฮ้ย แดดมันแรง มันลวก ใช่ครับถูกต้อง แต่ถ้าพริกของเราเนี่ย มันได้รับจำพวกแคลเซียมโบรอนที่เพียงพอ นะครับ อาการนี้จะไม่เกิดนะครับ จะไม่เป็น แดดร้อนยังไงมันก็ไม่เป็นนะครับ เอาหลายๆท่านบางท่านอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันขาดน้ำหรือเปล่าน้ำไม่เพียงพอ เอ ต้นพริกก็สดชื่นดี ไม่มีอาการเหี่ยว แต่ว่าทำไมผลพริกมันถึง คล้ายๆน้ำร้อนลวกล่ะ นะครับ สรุปก็คือว่า อาการนี้ เป็นอาการของ ผลพริกขาดแคลเซียมโบรอนครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้านคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ